กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ขอนำท่านเข้าสู่รายการ พช.พบประชาชน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ พช.พบประชาชน ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุปากเกร็ด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ อยู่กับผม ดีเจชนคนเดิมนะครับ ธนชนคูณสวัสดิ์ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ จากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย พบกันวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสุดท้ายของเดือน ซึ่งเดือนนี้มี ยี่สิบแปด วัน หลายท่านคงได้รับเงินเดือนไปแล้ว และก็คงใช้จ่ายไปบ้างแล้ว หรือบางท่านก็หมดแล้วก็คงมีนะครับ ก็ว่ากันไปตามสภาพ ที่สำคัญนะครับ เราต้องยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินชีวิตเพื่อความไม่ประมาท พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองแล้ว วันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารงานพัฒนาชุมชนเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำในการสร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ หรือเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจให้แก่สตรีและองค์กรของสตรี โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ดอกเตอร์ธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เป็นประธานเปิดโครงการเวทีร่วมคิดร่วมสร้างสานพลังสตรีสี่ภาค เดินหน้าขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสู่ความยั่งยืน โดยมีนายสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย นายไพโรจน์โสภาพร รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นางวจิราภรณ์อมาตยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชน หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด คณะกรรมการพัฒนาสตรี ร่วมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้าร่วมโครงการกว่า สี่ร้อย คน ณ โรงแรมทวินโลตัส จังหวัดนครศรีธรรมราช ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ แล้วกลับมาฟัง ดอกเตอร์ธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวมอบนโยบายในการประชุมสักครู่ครับ
ผู้หญิง ผู้หญิง สู้ผู้ชายไม่ได้หรอก เลี้ยงแต่ลูกจะเหนื่อยอะไร อยู่ในครัวก็พอแล้ว อย่างเธอไม่เหมาะกับงานนี้หรอก อ่อนแอแบบเนี้ย จะไปทำอะไรได้ เป็นตัวถ่วงเปล่าๆ เก่งแต่ในกระดาษ เอาจริงไม่ได้หรอก สองทศวรรษที่ผ่านมาผู้หญิงเริ่มเข้ามามีบทบาทหลากหลายมิติหลากหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสังคมผู้นำชุมชนการเมืองการปกครองสร้างงานสร้างอาชีพร่วมกับหลายภาคส่วนทั้งในประเทศไทยและในเวทีระดับโลก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้รับการจัดตั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามนโยบายของรัฐบาลในสมัยนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรบนฐานความเชื่อที่ว่าหญิงและชายล้วนมีศักยภาพและมีความรู้ความสามารถอย่างเท่าเทียมกันปัจจุบันรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีนโยบายเน้นย้ำถึงบทบาทของสตรีในทุกมิติของสังคมและมอบให้กระทรวงมหาดไทยนำโดยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติซึ่งมีกรมการพัฒนาชุมชนโดยการนำของนายสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสี่เรื่องดังนี้ หนึ่ง เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ สอง เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีและเครือข่ายสตรี สาม เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมในการพัฒนาบทบาทสตรี สี่เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อสนับสนุนโครงการอื่นๆที่เป็นการแก้ไขปัญหา
ต้องเรียนว่าสตรีของเราเป็นคนที่มีความสามารถมีศักยภาพมาก แต่ถูกบดบังเอาไว้ค่ะ แน่นอนค่ะ การเดินทางของเราไม่ได้ราบรื่นไปซะทุกอย่าง มันมีอุปสรรคค่ะ มีปัญหาที่รอการแก้ไขอยู่ จึงได้คิดกองทุนนี้ขึ้นมาให้สังคมได้เห็น ถ้าหากว่าเรานั้นพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน พร้อมที่จะบอกถึงสิ่งที่มันควรจะเป็น มันจะต้องดีขึ้น ให้ได้อย่างแน่นอน
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นผู้กำหนดนโยบายในการบริหารงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุนในส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัดและกรุงเทพมหานครมีกลไกร่วมกับประชาชนช่วยกันขับเคลื่อนการดำเนินงานมีสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดและกรุงเทพมหานครเป็นกลไกการขับเคลื่อนโดยมีคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดและตำบลทั่วประเทศเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนงานระดับพื้นที่จนมีสมาชิกทั่วประเทศมากกว่า สิบเจ็ด ล้านคนและเงินทุนหมุนเวียนมากกว่า หกพัน ล้านบาทที่หมุนไปแล้วมากกว่า สิบ รอบเพื่อเป็นการต่อยอดและเชื่อมโยงดูแลสตรีผ่านกองทุนและส่งเสริมความสามารถของผู้หญิงไทยในเวทีร่วมคิดร่วมสร้างสานพลังสตรีสี่ภาคที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้จึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การแสดงผลงานที่เป็นผลสำเร็จแต่จะเป็นแรงสำคัญเดินหน้าขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สู่ความยั่งยืนที่มาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆในหมู่บ้านจนกระทั่งมาถึงระดับประเทศเพื่อยืนยันให้เห็นว่าพลังสตรีสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆให้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเสมอภาคและเท่าเทียม
กลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการนะครับ ช่วงนี้เราจะไปฟังการมอบนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ดอกเตอร์ธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ เชิญรับฟังได้เลยครับ
ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดโครงการเวทีร่วมคิดร่วมสร้างสานพลังสตรีสี่ภาคเดินหน้าขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสู่ความยั่งยืนในวันนี้ ดังที่ทางท่านอธิบดีได้กล่าวรายงานไปว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่เราได้เดินทางในการที่จะได้พบปะผู้นำสตรีทั่วประเทศจุดแรกที่ภาค อีสานที่จังหวัดอุดรนะคะอย่างที่เราได้เห็นจากวิดีทัศน์ไปว่าโครงการนี้นะคะนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะแล้วก็ ในยุคแรกๆนั้นนะคะก็มีคนสงสัยว่าเอ กองทุนนี้เนี่ยจะสามารถช่วยเหลือสตรีได้อย่างไรกองทุนนี้จะขับเคลื่อนเดินกันอย่างไรและดิฉันก็จำได้ว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะได้เดินทางมาที่ภาคใต้ด้วยนะคะได้มาพบกลุ่มสตรีในหลายๆจังหวัดในวันนั้นท่านใส่ ชุดมุสลิมนะคะเป็นของสตรีสีแดงสวยงามมากแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทุกคน นะคะที่ได้มาในงานในวันนั้นรู้สึกดีใจว่า พี่น้องสตรีภาคใต้ของเรานั้นได้ถูกยกระดับขึ้นมาให้ความสำคัญโดยรัฐบาล นี่คือสิ่งที่เป็นความตั้งใจค่ะอย่างที่ดิฉันได้เรียนไปว่าท่านนายกรัฐมนตรีสตรีคนแรกของไทยนะคะได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของพวกเราท่านจึงได้ คิดว่ากองทุนนี้แหละที่จะสามารถดึงศักยภาพของพวกเราที่มีอยู่นำมาใช้ได้นะคะนำมาพัฒนาต่อยอดให้ได้เกิดเป็นพลังที่สำคัญเป็นพลังที่จะขับเคลื่อนสังคมเอาแค่เพียงไม่ต้องไประดับระดับประเทศนะคะในระดับที่พวกเราอยู่กันในครอบครัวนี้ผู้หญิงเราเองนั้นก็มีความสามารถมากๆนะคะ นั่นก็คือ นอกจากที่จะต้องเลี้ยงดูบุตรหลานนะคะทำงานทุกอย่างแล้วเนี่ยบางท่านก็ยังเป็นผู้ที่สร้างรายได้นะคะเป็นผู้นำของครอบครัวด้วยอันนี้คือสิ่งที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะอยากที่จะให้พวกเรานั้นได้ภูมิใจแล้วก็มีความมั่นใจว่าพวกเราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญได้ แล้วก็ต่อเนื่องมานะคะในปีแรกที่ขับเคลื่อนเนี่ยค่ะดิฉันเองก็ได้มีโอกาสดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะในครั้งนั้นแล้วก็ได้ลงไปคลุกคลีพูดคุยกับสตรีเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็เลยได้รับทราบปัญหาของพวกเขามาว่าในวันนี้นะคะในในในปีห้าห้า ห้าหกในช่วงนั้นเนี่ยปัญหาของสตรีในขณะนั้นก็คือในเรื่องของการที่เราไม่สามารถมีเงินทุนในการประกอบอาชีพได้นะคะปัญหาของพวกเขาอย่างหนึ่งก็คือเอ่อถูกให้อยู่แต่หลังบ้านนะคะเป็นช้างเท้าหลังอย่างที่พวกเราเคยได้ยินกันแต่ว่าพอโลกสมัยเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะดิฉันคิดว่าศักยภาพของทุกคนมีความสามารถของทุกคนมีถ้าหากว่าสตรีสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ถ้าหากว่าสตรีสามารถถูกยกระดับได้ทุกคนก็สามารถที่จะมีความสำคัญอย่างเท่าเทียมทัดเทียมกันไม่ว่าจะเป็นเพศใดทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ทำให้เป็นที่มาว่าฉะนั้น เริ่มต้นก่อนเราจะต้องมีเงินทุนให้กับทางสตรีนะคะให้ได้ ไปลงทุนไปประกอบอาชีพหรือแม้แต่ไปเป็นการพัฒนาศักยภาพของตนเองในด้านความรู้ต่างๆเนี่ยก็คือสิ่งที่ตรงตามวัตถุประสงค์ของกองทุนที่ตั้งมาไว้ทุกอย่าง ในวันนี้นะคะที่ดิฉันได้เห็นเนี่ยซึ่งมีความต่อเนื่องกันกับนโยบายหลายๆตัวของทางรัฐบาลที่ออกมาเช่นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของตนเองถ้าหากว่า พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะคะในเรื่องของภาษาก็เป็นความสำคัญนะคะในเรื่องของการสื่อสารที่จะให้เราได้เป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวได้ กองทุนเหล่านี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะถ้าหากว่าพัฒนาศักยภาพตนเองแล้วแล้วสามารถไปประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นผู้นำในการเดินทางผู้นำทัวร์ไกด์ต่างๆเนี่ยค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะคิดนอกกรอบไปจากที่เพียงแค่ว่า เรานำเงินกู้ออกมาแล้วเนี่ยไปแค่ซื้อผลิตผลทางการเกษตรอย่างเดียวหรือว่าไปผลิตสินค้า โอท็อป อย่างเดียวอันนี้ก็อาจจะต้องมีการ ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างดังชื่อของโครงการในวันนี้นะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ พี่น้องสตรีของเรานั้นต้องการจริงๆเพราะว่าต้องเรียนว่า พื้นที่ของเรานะคะเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายแล้วก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็มีแขกบ้านแขกเมืองเดินทางมาเยือนอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะฉะนั้นการคิดเดิมๆอาจจะต้องปรับเปลี่ยนให้ตรงตามกับโลกปัจจุบันให้ได้มากที่สุดอาจจะมีการจัดคอร์สนะคะศึกษาเล่าเรียนใน เรื่องที่เรามีความสนใจถ้าหากว่าในช่วงบ่ายวันนี้ทุกๆคนนั้น มีความคิดมีข้อเสนอแนะใดๆนะคะก็จะได้เปิดเวทีให้ทุกคนได้พูดได้บอกกันเพื่อที่จะนำมาเป็นข้อสรุปแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการแนวความคิดของเราต่อยอดกันไปในช่วงงบประมาณปีหน้าด้วยนะคะอันนี้ก็คือคิดว่าเป็นจุดประสงค์สำคัญที่พวกเราได้มาพบกันในวันนี้อย่างที่ท่านอธิบดีบอกนะคะว่าการเดินทางของเรามันก็ยาวไกลนะคะต่อเนื่องกันมามีสะดุดล้มมั่งนะคะแล้วก็อาจจะขาดช่วงไปบ้างนะคะหรือช่วงไหนที่เศรษฐกิจไม่ดีการที่กู้ยืมเงินไปแล้วเนี่ยก็อาจจะติดขัดบ้างนะคะแต่ว่ารัฐบาลไม่เคยลืมนะคะว่าพลังของทุกๆคนนั้นสำคัญรัฐบาลยังคงสนับสนุนในเรื่องของงบหมุนเวียนมานะคะอย่างอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีที่เป็นอุปสรรคในเรื่องของเงินอุดหนุนที่จะทำให้เรานั้นไม่สามารถจัดกิจกรรมได้ซึ่งการทำงานของเราในวันนี้ค่ะจะทำให้เราได้บอกกับทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่าคือความจำเป็นนะคะที่จะทำให้ มือไม้ของพี่น้องสตรีเองนั้นสามารถที่จะก้าวเดินไปได้อย่างเข้มแข็งสามารถที่จะรวมพลังกันได้อย่างมั่นคงนะคะดังนั้นก็ขอให้ทุกคนได้ร่วมกันเปล่งเสียงบอกถึงความต้องการของตนเองออกมา แล้วก็สอดคล้องกับในตอนนี้นะคะที่เรามีท่านนายกรัฐมนตรีสตรีคนที่สองของประเทศไทยนะคะนั่นก็คือพระท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะซึ่งท่านเองก็ให้ความสำคัญค่ะให้ความสำคัญกับเรื่องของบทบาทของสตรีนะคะเพราะว่าอยากที่จะให้ทุกคนนั้นได้มามีส่วนเกี่ยวข้องกันมากๆท่านเองก็ได้กล่าวไว้ในหลายเวทีทั้งที่เดินทางไปที่ต่างประเทศเองนะคะว่าสตรีของเราเก่งเก่งมากๆนะคะถ้าหากว่าได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมได้รับการสนับสนุนที่ดีนะคะทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่จะสามารถแสดงพลังอันเข้มแข็งออกมาไม่ใช่เพียงแค่ในระดับครอบครัวอย่างที่กล่าวไปตอนต้นแต่ยังรวมถึงระดับสังคมระดับประเทศชาติแล้วก็จะสามารถแข่งขันในระดับโลกได้ต่อไปดิฉันได้ยกตัวอย่างในที่เวทีอุดรท่านอธิบดีถ้าจำได้ว่าในตอนนี้นะคะเราเองมีนโยบายในเรื่องของการที่จะให้ค้นหานะคะเรียกว่าช้างเผือกเลยก็ได้นะคะอย่างเช่นเอ่อเราจะมีนางแบบที่เป็น เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยคนหนึ่งนะคะที่ ท่านชื่อว่าท่านรจนาเพชรกันหาถ้าหากว่าจำไม่ผิดนะคะท่านเป็นคนไทยที่สามารถไปเดินแบบที่เวทีต่างประเทศในเวทีใหญ่ๆได้นะคะโดยที่ ยังคงความเป็นไทยทุกอย่างนะคะไม่มีศิลปกรรมไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมแต่นำความเป็นไทยรูปลักษณ์นะคะลักษณะเด่นของคนไทยไป นำเสนอสู่สายตาชาวโลกแต่นั้นก็ต้องผ่านกระบวนการในการฝึกนะคะต้องมีการดูในเรื่องของทักษะต่างๆเนี่ยค่ะรัฐบาลก็มีนโยบายนะคะเพิ่มเติม ขึ้นมาในการที่จะให้ทุกคนนั้นได้เข้าสู่กระบวนการแล้วก็อาจจะได้เป็นนางแบบระดับโลกในอนาคตต่อไปก็ได้อย่างเช่นที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีนางแบบระดับโลกที่ชื่อว่านาโอมิแคมเบลนะคะเดินทางมาพบท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้นำเสนอแนวความคิดหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์นะคะรัฐบาลก็ได้รับฟังแล้วก็คิดว่าถ้าหากว่า พวกเราเองนั้นมีลูกหลานนะคะที่จะสามารถนำเข้ามาให้ได้รับทราบถึงกระบวนการให้รับทราบถึงแนวความคิดแล้วก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมให้ความร่วมมือนะคะกับสิ่งที่รัฐบาลได้นำให้ท่านไปเนี่ยฉันคิดว่าจากที่เราเองมีช้างเผือกแค่ไม่กี่ตัวก็จะสร้างช้างเผือกที่เพิ่มมากขึ้นได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะหรือนักร้องวัยรุ่นหลายๆคนที่ไปโด่งดังอย่างเช่นลิซ่านะคะก็สู้ด้วยตัวเองมาเข้าคอร์สเข้าเรียนต่างๆด้วยตนเองไม่ได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลที่ผ่านมาเราเองก็มองเห็นว่าถ้าอย่างลิซ่าสามารถที่จะ ไปดังในระดับโลกได้เด็กไทยเยาวชนไทยหลายๆคนก็มีโอกาสก็ควรที่จะได้รับโอกาสเช่นนั้น เช่นเดียวกันนะคะและยิ่งถ้าหากว่ารัฐบาลให้การสนับสนุนแล้วเนี่ยการเดินทางของเขาก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอยู่ที่เราจะค้นหาพรสวรรค์นะคะแล้วก็บวกกับความใส่ใจความตั้งใจที่เขามีส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะคะเราก็คิดว่าถ้าหากรัฐบาลได้ทำในสิ่งนี้นะคะเติมเต็มทุกความฝันนะคะแล้วก็ส่งเสริมทุกโอกาสที่พี่น้องประชาชนควรที่จะได้รับแล้วทำไมเราถึงจะไม่ทำให้เกิดขึ้นจริงนะคะก็คิดว่าเป็น สิ่งที่เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นภาพนะคะดิฉันได้สอบถามทางท่านพัฒนาจังหวัดว่าเอ๊สตรีของของเราเนี่ยค่ะปกติแล้วที่ได้รับงบประมาณไปนะคะได้ไปจัดสรรในเรื่องใดบ้างนะคะหลายๆท่านก็ให้ข้อมูลว่า อาจจะไปดูในเรื่องของเอ่อ การต่อยอดด้านการเกษตรนะคะการ ฝึกอาชีพที่เรียกว่าให้สินค้าที่เรามีนั้น มีคุณค่ามีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นสามารถขายสินค้าได้ราคาสูงขึ้นนะคะนี่ก็น่าที่จะเป็น ส่วนใหญ่ๆที่พวกเราได้นำไปแต่ว่าความจริงแล้วเรา คิดนอกกรอบอย่างที่กล่าวไปว่ามีความหลากหลายแล้วก็แตกต่างมากที่แต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกันนะคะอย่างเช่นพื้นที่ภาคใต้เราเองนั้นก็มีความสวยงามมากๆนะคะในเรื่องของธรรมชาตินะคะในเรื่องของพี่น้องผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อคืนนี้แอบไปกินโรตี โรตีร้านหนึ่งมานะคะโรตีแล้วก็กาแฟกลางคืนก็ได้เจอพี่น้องจากหลายๆจังหวัดที่เดินทางมากันก็ได้ทักทายกันนะคะทุกคนมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้วันนี้ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งฉันได้มีโอกาสเดินทางมาที่ภาคใต้ในหลายๆครั้งนะคะแล้วก็ชอบประทับใจในทุกๆจังหวัดที่ได้เดินทางไป ช่วงน้ำท่วมก็ได้เดินทางไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมน้ำหลากในตอนนั้น ทุกบ้านน้ำท่วมหมดแต่ทุกคนยังมีกำลังใจที่ดีมีรอยยิ้มที่พร้อมจะสู้ต่อนะคะก็ถือว่าได้เป็นการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้นอย่างดีไม่ให้เหนื่อยเหนื่อยไม่ได้นะคะถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนยังไม่ได้รับการดูแลเราก็จะต้องมุ่งหน้าทำงานต่อไป เมื่อ เดือนก่อนไปที่สตูลมานะคะก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะจากทางจังหวัดแล้วก็พี่น้องสตรีทุกๆคนนำสินค้าที่ตัวเองผลิตได้มา ขายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะขายได้มากน้อยไม่รู้แต่ที่รู้คือมันสนุกนะคะได้ทำกับเพื่อนๆแล้วแล้วแล้วเกิดความสุขได้รวมพลังกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแล้วก็บวกกับผลิตภัณฑ์ของตนเองที่มีก็เรียกว่ามีความเป็นเฉพาะนะคะมีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละพื้นที่ด้วยก็ทำให้คนซื้ออย่างอิมเองก็สนุกไปด้วยนะคะได้ซื้อจับจ่ายใช้สอยกัน ก็คิดว่าในสิ่งนี้คือส่วนที่สำคัญที่ทำให้ทุกคนนั้นได้ช่วยกันต่อยอดกองทุนของเรานะคะเมื่อกู้ยืมไปแล้วก็มีการส่งใช้ซึ่งมีดอกที่ถูกมากๆนะคะราคาไม่ดอกไม่สูงเลยทุกคนสามารถจับต้องได้เข้าถึงได้แล้วก็นำมาสร้างอาชีพให้กับตนเองได้ฉันคิดว่าตรงนี้ก็น่าที่จะตอบโจทย์นะคะจุดประสงค์อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นของรัฐบาล ย้อนกลับมาที่นโยบายนะคะที่ดิฉันได้กล่าวว่ามีอีกหลายๆตัวที่มีความสอดคล้องกันก็คือที่ชื่อว่า โอ ฟอส นะคะหรือเป็นตัวย่อก็คือ โอ เอฟ โอ เอส นะคะ โอ ฟอส One Family One Soft Power นโยบายตัวนี้ค่ะที่จะให้ไม่ใช่เฉพาะสตรีนะคะแต่ทุกๆคนที่เป็นสมาชิกในครอบครัวนั้นได้ลองคิดว่าบ้านของเราเนี่ย มีอะไรดีนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการทำอาหารก็ได้นะคะอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพื้นถิ่นของเรานะคะเราก็สามารถที่จะให้ได้งบประมาณในการส่งเสริมต่อยอดนะคะจากที่ทำกันเองขายกันในเฉพาะในหมู่บ้านก็อาจที่จะไปขอในเครื่องเครื่องหมายรับรองมาให้ถูกต้องเพื่อที่จะส่งขายในพื้นที่ต่างๆได้ส่งออกต่างประเทศได้นะคะอาหารของเราอร่อยมากนะของพี่น้องชาวภาคใต้เนี่ยค่ะอิ่มกินมาทุกมื้อนะที่เห็นอ้วนขึ้นก็เพราะว่าเนี่ยค่ะ <laughs> เดินทางมาแล้วก็ได้รับประทานอาหารที่รสชาติดีมากแล้วก็อร่อยแล้วก็ เหตุผล แรกๆเลยนะคะของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็น่าที่จะเป็นเพราะอาหารของไทยเราโดยเฉพาะภาคใต้อร่อยจังหู้เลยนะคะ <laughs> แล้วก็เนี่ยค่ะถ้าหากว่าเราผลิตอาหารอะไรที่สามารถไปขายต่อได้แล้วก็ของงบประมาณมาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นแพคเกจจิ้งเนี่ยตอนนี้บางคนก็ซื้อของด้วยเครื่องหีบห่อต่างๆที่มีความสวยงามนะคะแม้แต่ความสามารถในเรื่องของเอ่อถ้าเป็นน้องๆเยาวชนก็อาจจะเป็นเรื่องการผลิตหนังผลิตภาพยนตร์นะคะการเขียนหนังสือนะคะที่ให้เขานั้นได้ฝึกในเรื่องของทักษะในการที่จะ ส่งความรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านต่างๆที่ตอนนี้มีมากมายนะคะออกสู่ภายนอกการที่เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะแล้วเราก็สามารถพัฒนาให้ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยือนได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลที่ได้กำหนดไว้เช่นเดียวกันกีฬาของบ้านเราเนาะมีชนวัวใช่ไหมคะวัวชนที่โด่งดังมากนะคะก็ทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็ขอให้เราได้รวมกลุ่มกันให้แข็งแรงยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์หลายๆโครงการที่ทางรัฐบาลอยากที่จะส่งต่อให้ถึงมือพี่น้องทุกๆคนนะคะในขณะนี้แล้วก็อย่างที่กล่าวเรียนไปว่า ตอนนี้ ทุกๆคนเนี่ยจะเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆได้นะคะหยิบมือถือขึ้นมาก็สามารถจะสื่อสารกับคนที่อยู่ ประเทศต่างๆได้เหมือนกันเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเรามีสินค้านะคะจากที่เดิมเราจะต้องพึ่งพาแต่เพียงภาครัฐเท่านั้นนะคะตอนนี้ทุกคนก็สามารถที่จะส่งขายออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีการซื้อขายกันอันนี้ก็จะเป็นการ ทำให้ เรา ฝึกในการที่จะพึ่งพาตนเองมากกว่ารอการช่วยเหลือเพียงอย่างเดียวฉันคิดว่าถึงจุดที่พี่น้องสตรีพี่น้องประชาชนมีความเข้มแข็งแล้วเรียนรู้ทักษะต่างๆได้จากการสนับสนุนของทางภาครัฐแล้วจุดต่อไปก็คือความเข้มแข็งความตั้งใจที่เกิดมาจากตัวของท่านเองจริงๆนะคะเมื่อเรานำความรู้ที่ได้รับมาใช้ประโยชน์นะคะในการที่จะ ขายสินค้าหรือแม้แต่นำเสนอสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความเข้มแข็งแล้วก็ให้ได้รับการยอมรับ ต่อไปในอนาคตทุกคนก็จะมีความเข้มแข็งได้ด้วยตัวเองมากๆนะคะดิฉันคิดว่าใน จุดนี้เราจะมีต้นแบบแล้วก็มีโมเดลของผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราสามารถนำมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเราได้สามารถนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของเราที่มีได้นะคะก็ขอฝากไว้ให้พี่น้องทุกๆคนได้มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะแล้วก็ หมั่นศึกษาหาความรู้นะคะหมั่นที่จะ สอบถามเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเลยก็ได้นะคะดิฉันคิดว่าทุกๆคนนั้นให้ความร่วมมือแล้วก็อยากที่จะเห็นความสำเร็จของทุกๆคนซึ่งในวันนี้พี่น้องสตรีภาคใต้สิบสี่จังหวัดที่เดินทางมากันเนี่ยค่ะทำได้ดีมากแล้วยังได้สอบถามว่ามีหนี้เสียอะไรบ้างไหมนะคะมีการติดค้างหรือเปล่าก็คือมีในระดับสัดส่วนที่น้อยมากๆนะคะน้อยมากๆแล้วก็ทางกรมพัฒนาชุมชนเองเนี่ยก็ยังได้มีโครงการในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาจริงๆไม่ว่าจะให้เข้าสู่ระบบการไกล่เกลี่ยหนี้นะคะทำงานร่วมกับหลายๆภาคส่วนให้ทุกคนนั้นได้รู้ว่าไม่ถูกทิ้งแน่นอนนะคะท่านจะไม่ต้องเดินอย่างลำพังแล้วก็สู้อย่างโดดเดี่ยวแต่ทุกๆคนพร้อมที่จะดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ช่วยเหลือให้ทุกคนนั้นได้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้นะคะจนได้กลับมายืนอย่างเข้มแข็งได้กลับมายืนเป็นจากที่เคยเป็นทั้งเท้าช้างเท้าหลังนะคะก็ได้เป็นช้างเท้าหน้าได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนนั้นได้รับความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลเองนะคะจะทำงานอย่างดีที่สุดแล้วก็นำความคิดเห็นของทุกๆท่านในวันนี้นะคะไปต่อยอดให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นเดียวกัน อย่างที่เรียนไปว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะครั้งที่สามจัดที่ภาคกลางครั้งที่สี่ที่ภาคเหนือแล้วเราก็จะได้กลับมารวมกันที่กรุงเทพมหานครนะคะซึ่งในวันนั้นเองทางพวกเราเองก็อาจจะได้มีโอกาสได้พบกับทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะผู้ที่ได้มอบนโยบายให้กับพวกเราผู้ที่ได้ฝากความหวังไว้นะคะแล้วท่านเองก็ได้เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่ได้นำเสนอนะคะสิ่งที่มีความเป็นไทยอย่างที่ดิฉันเคยนำเสนอไปว่าในวันนี้เราจะได้เห็นภาพข่าวที่ท่านเดินทางไปต่างประเทศนะคะท่านได้นำผลิตภัณฑ์ของพี่น้องคนไทยนะคะไปเผยแพร่ต่อนะคะไปให้ สายตาชาวโลกได้เห็นว่าของไทยนั้นมีดีมากๆนะคะแล้วก็ ให้ทุกคนนั้นได้อยากกลับมาประเทศไทยมาท่องเที่ยวประเทศไทยซื้อผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยด้วยรัฐบาลก็ โดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ต่อยอดหลายๆนโยบายออกมาก็ขอให้ทุกคนนั้นได้ช่วยเหลือกันนะคะ ให้ให้ข้อเสนอแนะได้ที่เป็นประโยชน์นะคะให้ได้รัฐบาลได้รับฟังในเรื่องของปัญหาที่พวกเราประสบอยู่ในในขณะนี้ให้ได้รับการแก้ไขฉันคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สังคมของเราอยู่ได้อย่างสวยงามแล้วก็มีความมั่นคงยิ่งยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมอบนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ดร.ธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์นะครับขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการพช.พบประชาชนของเราเป็นประจำทั้งทางสถานีวิทยุและสื่อออนไลน์ของสมาคมสื่อช่อสะอาดท่านที่ไม่ได้รับฟังรายการสดในวันนี้ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการย้อนหลังผ่านทางเว็บไซต์หรือ YouTube Facebook ของกรมการพัฒนาชุมชนได้ตลอดเวลาสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
หากินเป็นสุข เราบุกเราทำไม่รำไร สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่าเกิดความสมบูรณ์พูนสุขสันต์เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเรา